บัดนี้วันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้า ที่ข้าพเจ้านายธนภัทร ปริตสิทธางกูร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปารินิพพุโต ปุเนหิธารมาโนธานิปารามิหิ จทิสติยาวชีวัง อหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจรามิโสตินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปกิริสิขารตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหาวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชราธราวิสเมยขะคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา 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 สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุริ สุสีระทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหังสัมมาสัมโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญาณยุตตะคุณโยควสัปปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวยถาติทันเทเอกังวินาตาทิ ตะเรสะมะสัมภะเวนะโลเกกถาจิจะจิเรนะ จิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตถสัทธัง วินยูหิปัตถิตชเนหิวิยัญจะรูปัง วิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิ กทัญจุภรปะพนียัง เกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณากายตายนาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนัสสิสุทธาปัสสาทธานังปุญญติกา นามสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจนมุขะสารนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยายุปานิสสยทัง สัมมากิเลสมาระ โสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถกุสเรหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคมะนิยเมวะตัสมาหิตังติระตนังสารนังคตัมหะ ลัตตินทิวังคณาเนสุนามัสสมานาปูเชมะจาปิสัสสตังสุปสันนจิตตาตัทธานุปาริจายิ ริยาสัทธารตาจะปุญเยนะตัถะสุขเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธัมมวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิพุโตสุโภชัง ตัสโสปนิสยะจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโร แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหามาราปกัตโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินะโม จะยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรัตตัง ศิรสานามามิโลกัสสนาทันจะวินายกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมัทรัสสะทาเรสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตัง ศิรสานามามิโมหปะทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมัสเสนาสุ สุขตานุโกโยโรกัสสะปาปุปกิเรสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสามาสีรทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนะโมการะอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสัง คัสสะปิวิสุทธสีรทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถัสสะรัตนัตยสสะสาธุกังนะโมโอมะกาติทัสสะตัสสะวัตถุตยสปินะโมการปะภาเวนะวิคัจฉันตุปัทถวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวาสาธุ